วันนี้นี่ พี่เอกทออนี่ข้อกำลังเปิดครับนี่ครับแบ็คไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห โคตรแม่นวันนี้ครับเรามาดูในไม้ต่อไปครับ ไม้เมื่อกี้เป้าออกครับไม่มีใครได้แต้มครับสกอร์ยังเจ็ดต่อเจ็ดอยู่ครับ ลูกนี้ครับอาพิจิตรยกขึ้นมาครับใบแรกครับคุมโซนตรงไหนโอ้โห ตกแล้ววิ่งครับ หลุดไปค่อนข้างเยอะเลยครับลูกนี้ครับ นี่ครับ ทางด้านของ พี่เจมแม่กองครับจะวางโซนอยู่ตรงไหนครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับโอ้โหแล้วคุมโซนได้ดีครับเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปครับ แฟมจะไล่เลยครับ ลูกนี้ไกลแค่ไหนก็ตีอย่างเดียวครับคู่นี้มันครับทุกคนสูสีมากครับ ดูครับลูกนี้ยกขึ้นมาครับแล้วต่ำอีกแล้วครับ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ บทจะผิดนี่ก็ติดต่อกันเลยครับ ดูครับลูกนี้ครับจะซ้ำอีกหนึ่งใบครับ ยกขึ้นมาใบนี้ครับใส่เต็มใบครับเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับดูครับ มุมนี้จะเห็นครับ ลูกที่อยู่หัวสนามครับ พี่เจมแม่กองครับจะขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้พี่เจมเข้าวงมา ยกขึ้นมาครับใบนี้ครับขึ้นมา คุมโซนได้สวยครับ เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปอีกครับ แฟมก็จะไล่ทุกใบครับ ลูกนี้แฟมเข้าวงมาแล้ว ยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาเลยครับโอ้โห โดนไม่ว่าครับคาให้ด้วยครับ ดูครับ ยกขึ้นมาแล้วคาไว้ให้ครับ ให้พี่เอกแก้ปัญหาครับ ลูกนี้นี่คาสวยด้วยครับ พี่เอกทออครับจะตีสวนครับลูกนี้ยกขึ้นมาใบนี้แล้วใส่คาคืนครับโอ้โหแบ็คยาวๆครับ ดูครับลูกนี้ครับแบ็คแบบนี้เปลี่ยนหรือเปล่าครับ ยกขึ้นมานี่ครับเต็มเหล็กแล้วถอยหลัง ยาวๆเลยครับลูกนี้ แล้วเปลี่ยนด้วยทุกคน โอ้โหแบ็คลูกนี้นี่ไกลติดเปลี่ยนอยู่ครับ แสดงว่าลูกหัวสนามลูกนี้นี่ห่างค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน เอาครับทางด้านของอาร์ตพิจิตรครับส่งแฟรงค์ขึ้นมาวางโซนอีกหนึ่งลูกยกขึ้นมาใบนี้ครับ โอ้คุมโซนได้สวยเลยครับลูกนี้เปลี่ยนไปครับ พี่เอกครับ ตีโดนรับ หนึ่งตีติดรับสองครับ วันนี้นี่ พี่เอกทออนี่ข้อกำลังเปิดครับนี่ครับแบ็คไปอีกหนึ่งลูกครับโอ้โห โคตรแม่นวันนี้ครับ ดูครับ ดินไม่มีครับเหล็กล้วนๆทุกคน โอ้โหสองใบครับแบ็คยาวๆครับ เอาครับทางด้านแฟรงค์ครับจะวางโซนตรงไหนครับ ยกขึ้นมาครับใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปครับ เอาครับพี่เอกครับถ้าโดนครบทุกใบแล้วแบ็คอย่างนี้อีกนะครับโอ้โหผมบอกเลย ดูครับยกขึ้นมาใบนี้ครับตีโดนโอ้โห ลากเป้าขึ้นไปหาอาร์ตพิจิตรอีกครับ ดูครับยกขึ้นมาใบนี้ครับเป้าขึ้นครับ นี่ครับโอ้โห ลูกที่ว่าห่างข้างบนนี่กลับกลายเป็นดีครับ พี่เจมส์ยิ้มเลยครับเอายังไงครับโอ้โหได้เปรียบครับตอน ถ้าลูกนี้นี่ไม่โดนเป้าครับได้เปรียบเลยครับ โอ้โหตีดีแล้วครับแต่ ดันไปเตะเป้าขึ้นมาครับอาร์ตพิจิตรได้แต้มครับ ดูครับ น่าจะสองแต้มในสนามด้วยครับอาร์ตพิจิตรครับ พี่เจมส์ครับลุ้นแค่เข้าเปลี่ยนครับ ลูกนี้พี่เจมส์แม่กองครับ ยกขึ้นมาครับใบนี้ครับ ขึ้นมาตัดแต้มไปได้ครับ เสียหนึ่งแต้มในสนามไปครับดูครับในไม้นี้ครับเป็นไปได้ทุกคน ตีคาอย่างเดียวครับแต่เสียแต้มครับ